ของเจ๊เลยมีชื่อ โกดังโกดังยี่สิบห้าอินโดจีนโกดังยี่สิบห้านะ มาลุยโอ้เจอแต่ป้าย Rose เลยนะ อุ้ยมองไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้มีป้าย
โหเยอะมาก
อันนี้ป้าย Rose ส่วนมากจะเป็นป้าย Rose เนาะเยอะเนาะโอเคครับเจ๊ลุยเลยเราเอาเลย เจ๊แล้วน้ำสองเลยเจ๊ต้องยกกลับไปนู่นเหรอ ใช่ไหมอ๋อโยนโยนไปนี่นะ โอ้กระดาษกระดาษกระดาษ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ครับป้ายป้าย Rose ครับ Rose ที่แปลว่ากุหลาบ ใครสนใจยกก็ สามพัน สามพันใครสนใจยกติดต่อผมค่าส่งเฮียถ้าส่งจากอยู่จากนี่ไป เท่าไหร่ละเฮีย
กรุงเทพกรุงเทพใช่ไหม
ใช่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งฮะแต่ถ้าไปที่อื่นภาคเหนือภาคใต้จะจะบวกเพิ่มใช่ไหม
ก็เขา เขาเก็บปลายทาง
อ๋อเขาจะเก็บปลายทางครับอ่ะตัวแรกครับวันนี้ สภาพโดยรวมเบอร์สาม ป้าย Rose เบอร์สาม ตามตัวแรกเรามาเป็น ดี ซี นะ ไซส์เล็ก
อ่าได้เลย
อืมเดี๋ยวผมขออนุญาตแยกไว้ก่อนเด้อตัวแรก ไม่รู้ข้างในจะมีอะไรเหมือนกัน ไม่เคยลองเหมือนกัน
เดี๋ยววันนี้ลองไลฟ์ TikTok เลยเด้อ
อ๋อ สีใหญ่ครับ ดูเอา ไอ้กระสอบเบอร์สามครับ
ใช่
อยากได้ตัวไหนเดี๋ยวผมแจ้งราคาไปให้ครับ เอสว่ะตา แต่ สภาพมันมีเปื้อน
เพื่อนเนาะ
อ่ะ ตอนนี้ผ่านนะ
อืม
โอ้ยเหมือนพาตาโกเนียเลยแต่ไม่ใช่
ใช่ใช่เกือบเหมือน
อ้าวทูผักตา
ได้อีกแล้วเหรอ
อืมมาครับทูผัก
เท่าไหร่ตัวนี้
สองร้อยรวมส่งครับ
เอฟได้นะใครสนใจ
เก็บได้ครับไซส์ เอ็ม อืมสีชมพู สีชมพูอ่ะตาลเอานะ
เอาเอา
นี่เหมือนนารูโตะเลยตาล อืมนารูโตะงานป้าย แต่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีลายเลยเงี้ย แต่เป็นนารูโตะ
ไหนไป
เนี่ยนารูโตะงานป้าย แต่มันน่าจะมีไอไอนารูโตะมาสักหน่อยเนาะ เป็นฮับตา แบรนด์สเก็ต
เก็บเนาะ ใช้เล็ก
ไซส์เล็กด้วย ยังเหลืออยู่นะ ครึ่งลูกยังตามเหมือนจะไปครึ่งลูกแล้วนะ
ครึ่งลูกแล้ว
เอาอย่าให้มันตก เฮ้ยอะไรเนี่ยพาสเทลตามสวยอยู่ ลายสวย มาฟ้าฟ้ามาหน่อย ฮะ ปาทาโกเนียมาป่ะตัน ปาทาโกเนียครับ
แต่ใหญ่มาก
ไซส์ประมาณ เอ็กซ์ แอล อ่าเดี๋ยว มีรูหนึ่งจุดครับ
รักแร้ด้วยนะ
รูหนึ่งจุดรักแร้รักแร้รักแร้จะดำมานิดหน่อยต้องไปแช่หน่อยนะครับ รักแร้ดำ ไซส์ เอ็กซ์ แอล เท่าไหร่นะสองร้อยรวมส่งไป
อืม
รูหนึ่งจุดเนาะ เนี่ย สีฟ้า เอาไปแช่หน่อยสองร้อยคุ้มนะนะเนี่ยได้ปาทาโกเนียไป แวนครับตาล ไซส์เล็กแต่เหมือนโดนไฮเตอร์มาแต่ก็สวย
อืม แต่สภาพมันได้
สภาพได้ครับสภาพใหม่นะเนี่ย ก็จะมีปนใหม่มาแหละ อ่าเบอร์สาม แต่สภาพโดยรวมก็จะกลางๆแล้วนะ ยังไม่เจอเดี่ยวเลยนะ อืมซอนออฟตา
มาแล้วเท่าไหร่ตัวนี้
ซอนออฟมาแต่ส, สภาพเบอร์สาม เฮ้ยแต่ เนี่ย มีรูมา แต่สภาพมัน สภาพเบอร์สามอะแต่ซอนออฟอะ เท่าไหร่ดีตาลห้าร้อยไป
เท่าไหร่ล่ะ
ห้าร้อยส่งให้ไปอันนี้ไป สภาพเบอร์สามนะครับซอนออฟสภาพเซอร์อะเอาง่ายๆเลยคือเซอร์ แต่ลายลายนี้มันเดือดอะ ห้าร้อยรวมส่งครับไซส์ ไซส์ เอ็ม อกประมาณสิบเก้า สภาพเซอร์นะครับอ่าเดี๋ยวขอให้ดูก่อนสภาพเซอร์ ถ้าใครถ้าใครรับสภาพได้ก็ add ไลน์ผมมาก็ได้เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ให้ เนี่ยครับ ใครรับสภาพได้เอาเลย นี่เฮีย เดือดนะเฮียถ้าสภาพดีอ่ะ ผมว่ามีพันกว่านะเฮียถ้าสภาพถ้าสภาพแบบใหม่อ่ะ นี่ ขอดูตัวนี้ก่อน นี่ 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 โอ้ยเดี๋ยวเมาเทนตา
อืม เกือบเหมือนในนั่นน่ะ
<laughs> เออ เอ่อ ประมาณ สอง เอ็กซ์ แอล ครับอ่าสองร้อยรวมส่งครับ เดอะเมาเทนมัดย้อม อ่าเบื้องต้นไม่มีขาดรูครับ จะมีแค่ตรงนี้ แต่ลายสวยอ่ะ อ้าว Twilight ร้านงานหนังมาแล้ว
ไซส์เล็กนะ
ไซส์ M M ครับ M มีรูเอ่อหนึ่งจุดครับ
มีอีข้างล่าง
มีนี่นี่นี่รูหนึ่งจุดเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้ก่อนโดยรวม
อืม
แวมไพร์ Twilight อย่างนี้มัน
ไหนภาคไหนบอกไหม
ไม่รู้ภาคไหน แต่เป็นงานลิขสิทธิ์แท้ครับ อ๋อมีตอกฟรีครับ ร้านอันนี้เท่าไหร่สามร้อยไหมถูกๆไปเลย สามร้อยรวมส่งเนาะ ไซส์ M ครับสามร้อยรวมส่งอกน่าจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบยาวยี่สิบเจ็ด ไซส์ M ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวผม ผมจะไปลงรูปไว้ใน TikTok ก็สามารถ F ในนั้นได้
IG ด้วย
IG ก็มีครับใช่ ตอนนี้ผมผ่านนะ
อืม
เป็นงาน เอ็น เอฟ แอล ป่ะ มีได้ลุ้นอยู่ครับ ดับเพลิงว่ะตาล ตาลายดับเพลิง ร้อยรวมส่งไปง่ายๆนี่ไซส์ เอ็กซ์ แอล นี่ สภาพเบอร์สามนะครับเอ่อ ใครสนใจยกลูกก็สามพันครับ เดี๋ยวผมส่งให้เลย อืมยิงเป็ดตัน
อืม
ยิงเป็ดหนึ่งร้อยรวมส่งครับ สภาพก็ถือว่าเกรด B ครับ เกรด B ยังดีอยู่ไซส์ M ครับ อกน่าจะประมาณยี่สิบ
ตีนแตก
ยี่สิบยาว อ่า ยี่สิบเจ็ดจุดห้าครับ ไซส์ M ตาลนี่ อันนี้ไม่รู้ลายตาล แต่เหมือนจะมีเรื่องราว
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ยตาล
พี่มันติดกัน
โอ้ย ธรรมดา
เฮ้ยแต่รายได้รายได้
เออแต่ลายมันได้วะไซส์ L ไป หนึ่งร้อยรวมส่ง ไม่มีขาดรูนะ
ลายสวย
เพื่อลายได้
ជីទិញទឹកផឹកទេ
หนึ่งร้อย
ទឹកអត់មាន។
ตาล แบทแมน แบทแมน ตาล
อีกแล้ว
เฮ้ย ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน นี่ได้ได้โอ้โคตรเดือดเลย
ได้ไหม โอ้ ลายเดือดว่ะ
ไม่โคตรเดือดเลย
สองร้อยไป ไซส์อกสิบเก้า
เดือดมากไซส์เล็กด้วยนะ
อกสิบเก้า F ได้ใน TikTok นะครับ ตาม TikTok ยัง ตามเดี๋ยวฝากนี่ก่อน เฮ้ย เฮ้ย ตาล ไซส์เล็กดีกว่าตาล เดือดดีกว่า
อืม
เอาไป เดือดดี อ๋อ โปเกมอนมาว่ะตาล งานสกรีนว่ะ ตอนนี้เอาแต่เช็คก่อน ใครรู้ตัวไหน เอ่อ สามารถ คอมเมนต์บอกได้นะครับ เฮีย งานสกรีนหรือเปล่าเฮีย
งานสกรีน นี่นี่ป้ายเดียวกันกับโปเกมอนเลย
ไม่มีตอกปีด้วย งานสกรีนครับ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ใครเอาก็สองร้อยรวมส่งไปง่ายๆเลย จริงๆมันสกรีนถ้าสกรีนมันต้องตอกปีมั้งอ่ะ ไม่มีตอกปีครับแต่เป็นป้าย Gildan ครับ
อ่ะอ่ะให้ดูก่อนนะ เปิด TikTok อยู่
สองร้อยรวมส่ง เอ็กซ์ แอล ครับอกยี่สิบสามยาวประมาณยี่สิบแปด โอ้ขอบคุณครับเจ๊
ขอบคุณค่ะ
เจ๊มีแบ่ง ตอนนี้งานปักนี่สวยนะลองดู
ดูค่ะ
เดี๋ยวผมพับรีวิวให้ดูนะ
เดี๋ยว
ตอนกี่โมงแล้วตอนนี้
บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองครึ่งยังมีเวลาครับ ร้านแบบนี้เอาไหมนกอินทรีสวยดี
สวยสวยสวย
เอานะ อันนี้ ซ่อนลายข้างหลังด้วย มาสิ
อุ้ย
อ้าวมาเวลเฉย เอา เอ็กซ์ แอล วันนี้
อุ้ย พี่ อะไรเด
เอ้าฮาร์รี่ เฮีย ฮาร์รี่ลายสวยด้วยเฮียเอ้ย
น่าจะมาสีดำเนาะ
เอ้ยสีเลือดหมูไปห้าร้อยไป
อุ้ยลายข้างหลังได้เลย
ลายมันเดือดอยู่นะฮาร์เล่เนี่ยห้าร้อยครับ
เดือดเดือด
ไซส์อกประมาณยี่สิบสาม สภาพโดยรวมถือว่า ดีครับอ่าสภาพเกรด บี ดีกว่าครับนี้ ฮาร์เล่ครับ เอา ห้าร้อยรวมส่งเป็นป้ายนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล อกยี่สิบสามยาวสักประมาณยี่สิบเก้าครับ ห้าร้อย add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามา หรือว่ามีอีกเฮีย
นี่ไง แขนยาว
โอ้ยแขนยาวตาล มีอยู่ตาลมีอยู่
มามาเอา
ตัวนี้ไซส์เล็กด้วย เปิดตั้งนานไม่เคยได้แขนยาวนะ เอาไป เอ่ออะไรเนี่ยเอาไหม
เอาเอา
เดี๋ยวขอดูสภาพก่อน
ไซส์เล็ก
เจอไซส์เล็กสีม่วงม่วงจงซับด้วยอ่ะ อ่าสองตัวสุดท้ายครับ ธรรมดา แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับผม เอ่อ เป็นป้ายนี้นะครับ Rose ผลประกอบการถือว่า โอเคอยู่เนาะตาเนาะ
อืม
พอได้ พอได้ทุนได้อะไรใช่ไหม แต่ก็มีฮาร์เลย์ มีซอนออฟ ก็เดี๋ยวผมจะไปลงไว้ใน TikTok ครับ ใครสามารถไป F ในนั้นได้ ราคาก็ตามในคลิป หรือว่าถ้าใครกลัวไม่ทันก็ add ไลน์เข้ามาก่อนได้ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดเสื้อให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่ที่เปิดนี่คือจากกระสอบเบอร์สามครับสำหรับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ก่อนเนาะตอนเนาะครับ